ขณะที่ทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับได้ร้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินคดีกับฮุนเซนกรณีมีคลิปเสียงหลุดออกมาคล้ายกับเป็นการสั่งให้คนที่เห็นต่างในไทยนั้นต้องถูกเก็บครับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเข้าพบกับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชากรณีมีคลิปเสียงคล้ายกับฮุนเซนสั่งให้ไล่ล่าฝ่ายตรงข้ามและคนที่เห็นต่างที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งก่อนหน้านี้นายลิมคิมยาอดีตนักการเมืองกัมพูชาและนายพรพันนานักเคลื่อนไหวกัมพูชาที่ลี้ภัยเข้ามาอยู่ในไทยก็น่าจะเป็นคนที่ฮุนเซนสั่งไล่ล่ามาก่อน ดังนั้นฮุนเซนเข้าข่ายผิดกฎหมายไทยหลายข้อหาจึงต้องการให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบและดำเนินคดี ด้านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เผยว่าการจะเอาผิดได้หรือเปล่าก็อยู่ที่พยานหลักฐานเบื้องต้นต้องสอบสวนผู้ถูกกล่าวหาก่อนแล้วก็ผู้กล่าวหาด้วยนะครับต้องสอบสวนทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ส่วนกรณีที่รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเข้าแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์กรณีปรากฏคลิปเสียงนายกคุยกับฮุนเซนอันนี้ทางผบ.ตร.บอกว่าเป็นคนละกรณีกันก็ต้องไปพิจารณาว่ารายละเอียดจะเข้าเงื่อนไขการรวมคดีของพรบตำรวจหรือไม่ ขณะนี้ตำรวจไซเบอร์ได้สอบผู้กล่าวหาแล้วและอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเช่นกัน ส่วนจะต้องเรียกนายกมาสอบสวนด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนและดุลยพินิจเพราะว่าบริบทคลิปเสียงเป็นการสนทนาระหว่างกันครับ
คุ้มเต็ม Max Mono Max แพ็กเกจใหม่ รวมที่สุดแห่งความมัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน พิเศษลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กดดอกจัน แปดเก้าเก้า แล้วโทรออก ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates เอฟ เอ Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้เท่านั้น Mono Max สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป